พรุ่งนี้นะคะทางวัดใหม่ปากบางก็จะมี งานเทศมหาชาติค่ะเทศมหาชาติ ที่บริเวณนี้แหละค่ะ ก็ ถ่ายภาพรวมๆให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะถ่ายทีละกันทีละกันให้ดู <laughs> เนี่ยค่ะจะจัดจะจัดวันวันนี้เราก็เริ่มจัดเตรียมสถานที่ค่ะก็อาจจะดูรกเรื้อหน่อยนะคะ แต่พรุ่งนี้เนี่ยจะพยายามถ่ายให้ เรื่องเทศนะคะแต่เวลางานทั่วๆไปอาจจะถ่ายได้ไม่มากเพราะว่าถ้าเปิดเพลงก็จะติดลิขสิทธิ์นะคะ ตรงนี้บริเวณนี้ก็เป็นศาลา หลวงพ่อพระพุทธมุนีศรีไสยญาติค่ะเป็นองค์พระนอน นี่เราก็ ตั้งเก้าอี้เตรียมไว้ให้คนมารับฟังเทศนะคะ นี่ก็เป็นภาพ เป็นภาพรวมของ ของงานพิธีเดี๋ยวแม่ชีจะถ่ายให้ดูทีละกันทีละกันนะคะ นี่ก็ ตั้ง ตั้งเอาไว้เพราะว่าใครจะทำบุญ กันไหนกันไหนก็ ก็แล้วแต่ นะคะ แล้วแต่ว่า จะ ศรัทธากันไหน ก็จะ เทศมหาชาติก็คือพระชาติที่สิบของ พระเวสสันดรนะคะคือพระชาติที่สิบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระเวสสันดร นี่ตอนนี้ ก็ช่วยกันคำเคร่งหน่อย จัด สถานที่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีละกันทีละกันเลยนะคะ ก็ จะได้รู้จักเทศมหาชาติกันเพราะเออเคยได้ยินได้ยินว่าเทศมหาชาติแต่เทศมหาชาตินี่เป็นยังไงเนาะก็ลองดูค่ะ ตรงนี้ก็เป็นศาลา ขององค์พระพุทธมุนีศรีไสยญาตินะคะ ก็ จัดทุกคนก็ มีจัดเตรียมงานกัน ค่ะ ก็จะมี กล้วยอ้อยนี่ก็สำคัญนะคะเพราะว่า งานใดๆที่เป็นงานมงคลเนี่ย ก็จะต้องมีกล้วยมีอ้อย ค่ะ ก็พร้อมใจกัน จัด จัดแต่งสถานที่ ก็มี หมาส่วนตัวของแม่ชีก็หมาประจำกุฏ ก็มา ช่วยกันดูแลด้วยอ่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง นะไม่ต้องช่วยมากแค่ดูเฉยๆพอลูก อ่า นี่กำลังนี่กำลังจัดโต๊ะค่ะ ลูก ลูกไม่ต้องช่วยเหลือมากเจ้าหมีเจ้าหมา อืม อุ้ยคึกขนองพองใจใหญ่นะลูกพรุ่งนี้ลูกไม่ต้องไปกระโจนกระตุกกระตักใครเขานะลูก ค่ะนี่ก็เป็นบริเวณ ขององค์พระนะคะ ก็ ช่วยกันค่ะกระถางธูปบาตรน้ำมนต์อะไรต่ออะไรก็ต้องช่วยกันแล้วก็จะมีอาสนะ
ไอ้กวาดดีไหม
มีอาสนะเตรียมไว้
เลย
สำหรับเทศ
เตรียมธรรมะออกไปไปวางจุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้ฟังเทศกันนะคะ
ตักเทียมนี่ออกไปก่อนจะมี บังสายตา จบเลยไปไปตรงจะได้เดินไม่บังสายตา
เตรียมธรรมาสกัน
อันนี้ได้ มาช่วยยกไปหลบหลบบังสายตาไปเดี๋ยวได้จับแป๊บเดียว นิดเดียวเองไม่เยอะหรอกขยับที่เดียว
มีมะพร้าวคือต้อง <laughs> พยายามจัดให้เป็นป่าค่ะเป็นป่าหิมพานต์ อ่านะคะอ่าดูรอบบริเวณแล้วเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ชีจะเจาะทีละกันให้ดูนะคะ
เลย
หิมพานต์ทานกันอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ
วางใกล้ๆ